ข้อนี้ อ้าวจดเลย ข้อ 6 เป็น given phrases บวก noun จะเป็นวลีค่ะ วลีคือกลุ่มคำ เป็นกลุ่มคำตามด้วยคำนาม อันนี้เราจะพบบ่อยได้แก่ an up to date dictionary dictionary up to date ส่วนมากเราจะพูดสั้นๆว่าอะไรคะ update เราจะพูดว่า update นะคะ update คืออะไรคะ update ทำให้มัน ทันสมัยนะคะ มีอัปเดตแล้วมีอัพอะไรคะ เวลาคอมพิวเตอร์เราใช้ไปนานๆมันเริ่มจะช้าแล้วเราก็เอาไปทำอะไรซะไปอัปเกรดนะคะอัปเกรดอ่ะมาดูที่ค่ะ up to date เอาไปขยายคำนาม นะคะ dictionary หมายถึง dictionary ที่เป็นไงคะ ทันสมัยนะคะ a dictionary which is up to date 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 แปลว่าวันที่ date ต่อไปนะคะ ถ้าเล่มเดียวเราจะมักจะมี article ด้วย นะคะ มีสิ่งเดียวเป็น singular จะมี article ด้วยนะ ไปนะคะ an up to date dictionary ต่อไป ไป A broken down old car broken เป็น verb ช่องที่3ใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็นแบบ กลุ่มคำ อื่นๆ broken down old car an old car that has been broken down broken down คือพังเสีย broke แปลว่าแตกหักใช่ไหมมาจาก break รถคันนี้ทำไมแล้วคะรถเก่าที่มัน พังแล้ว รถเก่าที่พังแล้วนะคะ a broken down old car นะรถเก่าที่พังแล้ว ต่อไป นะคะ a broken down old car and up to date dictionary ไป His 9-year-old daughter หมายถึง his daughter who is 9 years old ถ้าเราเขียนแบบนี้ 9 ขวบ ถ้ามันมากกว่า 1 ขวบ 1 ปี year ต้องเติม s years old แต่ถ้าเราเขียนเป็นcompound adjective เราจะไม่มี s ที่ year คำ adjective เราจะไม่เติม s นะคะ ก็จะเป็น 9 year old ไปขยาย daughter บอกให้รู้ว่าลูกสาวเนี่ยอายุวัย 9 ขวบนะคะ ลูกสาววัย 9 ขวบ ประมาณนี้นะคะ ของเขา his 9-year-old daughter อันนี้จะมี hyphen ด้วยตลอดเลย สังเกตนะคะ ถ้าเขียนแบบนี้เราจะไม่มี s ที่ year นะคะ Ready ข้อ 6 นี้จะเป็น given phrases บวกคำนาม จะเป็นวลีเป็นกลุ่มคำมาแล้วก็ผสมกับคำนามนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 7 ข้อที่ 7 นะคะ Other different forms จะมีฟอร์มอื่น ๆ รูปแบบอื่น ๆ ค่ะ เช่น a 3 hour walk ก็คือ a walk of 3 hours นะ เขียนได้สองแบบหรือ 3 hours walk อย่างนี้ก็ได้ อันนี้เมื่อต้องการพูดถึงช่วงเวลาหรือระยะทาง เราสามารถใช้ได้ทั้งรูปของ compound adjective และ possessive ในรูปของ apostrophe s ก็ดูไว้ละกัน ดูนะคะนักเรียนดูนะคะ a 3 hour hour มี s ไหมคะตรงนี้ ไม่มี มี a นะคะ ถ้ามี a นี่คือตรงนี้ไม่ต้องมีอะไรนะคะ หมายถึงการเดินครั้งหนึ่งที่ใช้เวลา 3 ชั่วโมง a 3 hour อะไรดีล่ะ a 3 hour study การเรียนที่ใช้เวลา 3 ชั่วโมงนะคะ ทีนี้ถ้าเราเขียนแบบนี้ก็ได้นักเรียนเราไม่ต้องมี a ไม่ต้องมี a ก็เป็น 3 hours walk ออกข้อสอบด้วยนะ 3 hours walk ทีนี้ดู ถ้าเราไม่มี a ตรงนี้นะคะ hour ตรงนี้มี s แต่ต้องใช้ apostrophe ด้วย เป็นรูปแบบของมันเลย นักเรียนเขียนได้สองแบบคือ a 3 hour walk ค่ะ ถ้าไม่มี a ก็จะ 3 hours walk นักเรียนทำดอกจันไว้ได้เลยนะ เขียนได้สองแบบค่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะ A 20 minute conversation นักเรียนดูสิมี a เห็นไหมคะ 20 minute ไม่มี s เห็นไหมคะ เป็น compound adjective นะคะ a 20 minute เอาไปขยายคำว่า conversation บอกให้รู้ว่า conversation การสนทนาเนี้ยใช้เวลา 20 นาที เรียกว่า a 20 minute conversation คือ 20 minutes conversation หรือจะเขียนว่า 20 minutes conversation ถ้ามี a นักเรียนดูนะคะ มี a เราจะไม่มี s ใช่ปะคะ อันนี้ถ้าเราเขียนแบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็น 20 minutes เติม s เข้าไปใส่ apostrophe ไว้ข้างหลัง ข้อสอบจะหลอกมาบางทีใส่ s ไว้หลัง apostrophe หรือบางทีใส่ s ทั้งหน้าทั้งหลัง apostrophe ดูนะคะ เขียนแบบนี้ หมายถึง a conversation that lasts 20 minutes การสนทนาใช้เวลา 20 นาที เรียกว่า a 20 minute conversation หรือ 20 minutes conversation นะ กลับไปอ่านดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน มีเยอะ ต่อไป มีอีกใกล้สรุปแล้ว ทีนี้เรามาดูการเขียนคำผสมหรือ compound word ที่พบเนี่ยจะมีด้วยกัน 3 แบบ ไปนะคะ นักเรียนปลายทางทันไหมคะ อย่าเพิ่งหลับนะคะ เอาไม้ขีดทางตาไว้ ไป